สวัสดีค่ะ Welcome to Atchima RTWS Channel เนาะ วันนี้เบียร์จะไม่ได้มีผลิตภัณฑ์อะไรมารีวิว แต่แค่อยากจะแบบพูดคุยกับเพื่อนๆว่าแบบรอนิดนึงเนาะ ช่วงเนี้ยชีวิตเบียร์ค่อนข้างจะแบบ ยุ่งวุ่นวายนิดนึง เพราะว่าเบียร์เพิ่ง take คอร์สเรียนแบบเป็นคอร์สสั้นๆ ก็เลยจะยุ่งมากๆ ช่วงเดือนที่ผ่านมานี่คือแบบไม่มีเวลาทำอะไรเลย แต่ว่าช่วงเนี้ยก็จะกลับมาเริ่มมีเวลาว่างบ้างแล้ว แต่ว่าคงไม่ว่างเหมือนแบบเมื่อก่อนที่ลงคลิปบ่อยๆเนาะ แต่ว่าสัญญาว่าจะพยายามลงให้เยอะ ให้เยอะๆ ก็จะได้แบบ เพื่อนๆจะได้แบบเฮ้ยมีอะไรมาดูเหมือนแบบ เบียร์ไปลองผลิตภัณฑ์อะไรมาบ้างแล้วรู้สึกชอบ แล้วก็เลยอยากเอามาแชร์อะไรอย่างเงี้ย คือช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ได้ลองอยู่ของอยู่แบบ พอสมควร แต่แค่ไม่มีเวลาทำคลิป แต่ว่ารับรองว่าคุณภาพต้องมาเต็มแน่นอน เพราะว่า ของที่ได้ลองนั้นน่ะเป็นของที่ไม่แพง แล้วก็เป็นแบรนด์ drugstore ซึ่งทุกคนน่าจะแบบ เฮ้ย ถูกและดีมีในโลก ยังคงคอนเซ็ปต์งกเหมือนเดิม นั่นแหละ ก็จะมาอัปเดตแค่นี้เนอะ แล้วก็อย่าเพิ่งหายแบบ อย่าเพิ่งแบบเลิกติดตามนะ คือเบียร์พยายามแบบหาเวลาแล้วก็ลงคลิปกันอยู่ ก็ สำหรับคนที่ ชอบติดตามคลิปวิดีโอของเบียร์เนี่ย ก็ขอบคุณมากๆ คือเบียร์ทำคลิปทุกอย่างเนี่ย แบบด้วยความแบบตั้งใจจริงๆ แล้วก็เราได้ใช้จริงๆ ไม่ได้แบบโหเขาส่งของมาให้แล้วก็ใช้ แล้วก็แค่พูดให้ของเขาดูดี ซึ่งไม่ อันนี้คือแบบเบียร์ไม่ทำอยู่แล้วเงี้ย แต่ของไหนที่ใช้แล้วแบบ ซื้อเองใช้แล้วดีอยากบอกต่อเนี่ย เฮ้ย เรา สนับสนุนอะของเขาดี ก็ ไม่มีอะไรละ ก็แค่จะมาอัปเดตชีวิตแบบสั้นๆ แป๊บนึงเนาะ จะได้แบบ เฮ้ย คิดว่าแบบเบียร์หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็มาอัปเดตชีวิตแค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปรีวิวลิปสติก เป็นลิปที่เบียร์กำลังอินมากๆ เป็นแบรนด์ drugstore สำหรับคนที่กำลังแบบติดตามหรือว่าหาลิปสติกแบบแบรนด์ drugstore อยู่เนาะ อย่าลืมติดตามนะ โอเค ไปจริงๆละสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไป